ชื่อแบมช็อปนะคะ คือคำว่าแบมเนี่ยแต่เดิมตอนแรกที่คิดจะลงเพราะจะลงเกี่ยวกับสินค้าประเภทพวกกำลังออกกำลังอย่างเงี้ยค่ะ คือรู้มาว่าเพราะว่าปกติจะมีอีกร้านที่ขายโปรตีนบาร์อยู่ลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยเขาก็จะพูดแบมแบมแบมเยอะมากคือเขาบอกว่าเวลาที่ออกกำลังกายแล้วก็เพิ่มพลังให้ตัวเองจะร้องแบมเสียงดังๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะเน้นไปทางด้านออกกำลังกายก็เลยเอาเอาชื่อนี้ขึ้นมาแล้วแบบมันก็สั้นแล้วก็แบบเออออกเสียงง่ายจำง่ายด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วมีเพื่อนที่เขาทำเป็นโรงงานยางเนี่ยค่ะผลิตเป็นพวกเครื่องอุปกรณ์กีฬาอยู่เขาก็บอกว่าเอ้ยอยากชวนมาช่วยทำตรงนี้ด้วย แต่ด้วยความที่พอเขาทำยางมันไม่ได้เน้นแค่กีฬาอย่างเดียวเขายังมี by-product จากยางพาราในเรื่องของของเล่นแล้วก็กระเป๋าด้วยก็เลย ตอบว่าเป็น แบม Shopping Cart Center ก็คืออ่าแตกลายออกมาในเรื่องอื่นๆนะคะก็ข้อดีของสินค้าหลักๆที่เป็นยางเนี่ยก็คือว่ามันจะน้ำหนักเบาแล้วก็สัมผัสนุ่มมากเพราะฉะนั้นถ้าเน้นไปที่อุปกรณ์กีฬาและเน้นให้เด็กเนี่ยมันจะมีความปลอดภัยสูงจะโยนจะอะไรต่างๆมันก็จะจะไม่มีอันตรายแล้วก็สีสันจะสวยงามมากใช้สีที่ปลอดสารพิษเพราะตรงนี้สินค้าของโรงงานเขาเนี่ยส่งออกเป็นหลักเพราะฉะนั้นมันจะได้มาตรฐานแล้วก็มีการได้ใบ cer ครบนะคะ แล้วก็ ส่วน weakness ข้อเสียก็คือว่ายางเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นสูงมากเพราะฉะนั้นการผลิตเนี่ยมันจะ ต้องมีความเชี่ยวชาญสูงแล้วก็จะมี limit ในเรื่องของของบางดีไซน์อะค่ะอย่างลูกค้าบางคนต้องการให้เรามีโลโก้ปั๊มปั๊มนูนหรือว่าให้ให้บุ๋มหรือนูนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มันจะทำยากเพราะว่ายางมันมีความยืดหยุ่นสูงนะคะแล้วก็ส่วนโอกาสเนี่ยคือมองว่ามันเป็นสินค้าที่เป็น by product จากยางพาราเพราะฉะนั้นมันเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับต้นๆของประเทศซึ่งรัฐบาลก็พยายามที่จะกระตุ้นเรื่องของเพราะฉะนั้นเรื่องวัตถุดิบอะไรเงี้ยจะจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ threat ก็คือ ราคามันก็จะผันแปรค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีในเรื่องของราคาขึ้นมาที่ ทำให้เราอาจจะคู่สู้กับคู่แข่งด้วยด้วยราคาไม่ได้ ก็จะสู้ด้วยความหลากหลายแล้วก็ความแปลกใหม่เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยมีคนมองหาสินค้าจากยางพารามากนัก ค่ะ
โอเค